เออเขาพาออกสามสี่สามสี่เขาพานะ เออ พาระวังกลางระวังเม็ดนะเห็นบ่น่ะ
เขาการแก้เนี่ยแก้เลย
เออ ฮะ
แก่แล้วนี่ มัน
เราบอกอยู่ว่ามันต้นนึงมันกำลังพอดี
ใส่รถมาก
ใส่กระเทียม
ถ้ามันจะแตก
ป้ากระเทียมเป็นถุง
ฉันอิ่ม
เดี๋ยว
ทำเองหน่อย
อ๋อบักเขือ
อย่าทำเล็กน้อย
เก็บอีกแล้วบ่แล้วมันเก็บหลายมือหลายมันว่ากูปองบ่ทันละบักเขือก็ได้อะ เก็บซุมือบางมือไป สามสี่เทื่อพุ่นน่ะต้นเดียวนะ บักเขือแล้วหน่อยใจปะว่าบ่ขึ้นหมากด้วยวะ
ตอมใจเลย
ขึ้นหมากแล้วมาเก็บขึ้นหมากแล้วมาเก็บ เดี๋ยวเขาเจ้าพาคือสามเทื่อหนึ่งถ้าบ่คือพาหึงเถอะเฮ้ย
เขาจะจิ้มมันนี่ละนี่
ถ้าไปบอกในคลิปกันเด้อกันลงก่อนน่ะ
บ่อันนี้ก็ไม่ได้ตัดหัวตัวนี้ออกนี่ไม่ได้เปิด
บ่
เดี๋ยวต้องตัดตัวจะซับอะไรนะ
หัวนี่ อืม
อืมตับตับอย่างเงี้ย
อืม
ตับซ้ายครับขวาแล้วก็ตับตาตับดากแล้วก็เงี้ย
เออ ซับสามอันแต่มาต้องซองเมืองดาบมันดีๆ
เออ
อืม
ส่องดักมันดีๆก่อน
เออ เขาจะฟันน่ะประมาณสี่ห้าบาทเขาจะใส่ถุงอะไรแค่แค่ออกแล้ว โอ้
โอ้
ห่านห่าน โอ้
ล่องเหนียวอีกแล้ว
ทาหยาก
มีคมเลยเนาะ
ทาหยากกระโดด
โอ้มีคมเลยว่ะ
ว่าเมียดจักตอกเรา พูดให้เบอร์มันตัด
มา ไปกินแล้ว
ลุงเสือยิ้มเลย
วางในลุงน้องเจ้า
เลือดยิ้ม
มาเฮ็ดเบิ่งเนาะ
มันพากินยากๆหลายบักตาลกะไอ้ก็มืด
เบิดไฟหลด
ไฟเบอร์ตัดเลย งาน ปอก ได้แผลอีกแล้ว ถ้าเข็ดยังบ่เคยได้บ่แผลบ่เคยบ่ได้แผลว่ะ
น้อยมีดคมเท่านี้เนาะ
ปตเตอร์ไปซื้อแม่เปรี้ยว
มีดคมเท่านี้เนาะ
อ๋อร้านขายอยู่ติดเฮือนนี่จะบ่จักทางอะไร
เด่น ร้านค้าอยู่นี่
ย่างไป
ปั่นจักรยานไปตามตึงล้วน
เออ
มีดคมอย่าง
กันมันเป็นเมียได้ก็ก็ก็เป็นเมียให้บ่ได้ไปซื้อได้ ใส่ผู้อื่นไปซื้อให้ ตอนนั้นมันยังพาได้ยินกันยังงอกงอกไปซื้อพลาสเตอร์ให้ลูกอ่ะนะ
ยายาอัน
เออ
นิ้วนิ้วลูกนิ้วลูกชายเจ้าสิขาด
แล้วยิ้มอยู่น่ะ
เออ
เลยเด้นี่
แล้วยิ้มแล้วน่ะแล้วยิ้มอยู่น่ะ
กันบ่ได้ใส่ทางอ้อมนะกันใส่ตรงๆเลยนะแบบว่า
แล้วยิ้มอยู่ข้างหลังน่ะ
ทำท่าบอกให้ได้ยินน่ะนะ
แล้วยิ้มอยู่น่ะ
พุ่นน่ะเซ็ดเสือบ่ละบาดนี้
นิ้วนิ้วลูกชายเจ้าสิขาดแล้ว
เอาบักพริกใส่ เอาบักพริกใส่มันก็เศร้าดอกเอาเกลือใส่
ยกให้สูง สูงของหัวใจไว้
จะต้องยื่นเลยจะต้องยื่นอะไรเนี่ย
อืมยกให้สูงกว่าหัวใจไว้
เอาไว้ไกลมันใกล้หัวใจเลย
เออ
อันตรายเลยมันใกล้หัวใจ
กินข้าวแม่
<laughs>
ไม่ยื่นดอก
ลุงเสือเราเฮ็ดแต่ระว่างยาไว้แล้ว เอาน้ำตาลใส่อันก้อย แล้วก็บ่กินแล้ว เป็นไงบาดนี่ กะกะสิกินก้อยขมเลยได้กินก้อยหวาน
ไงไว้เด้มันจะบ่หลงกัน
น้อยเดียวนึงดอก การใส่ผงชูรส
นั่นแหละกับผู้น้อยๆพอกันบาดนี้สิ
โอ้ลูกได้ยาผ้าดิเนาะก็เป็นไป
เทียมเลยจ้ะ
เนี่ยกระเทียมถุงบางไงไอ้ร้านก็มาเป็นถุงพุ่นน่ะกินเข้าไป ปลูกเดี๋ยวหัดสองแปลงพุ่นท่านปลูกก็ได้ ไม่หยางมือแต่ก็
แต่ลำบากนะมัน
ผู้สินอนกินปานนั้นติ มันก็สิยื้อปานนั้นบ่เอามาไกลๆเขาแหน่โอ้ย หมดพ่อ อายเปรี้ยวว่าซั่นอยู่บ่ว่าซั่นว่าอยากก็ลองไปกินไอ้เปรี้ยว
เปรี้ยว
อืม
ให้ก็ไม่ดีดปากเลย
มันก็ลืมคือพ่อนี่ล่ะ ลืมคือพ่อว่าอันเอาวันเอาปอบมานำสองคนพู้น
บ่บ่บ่เคยใหม่หมดบาป
กันมากันเป็นผู้รับผู้ดีมากกันมานํปอบปอบผู้นึงขับปอบผู้นึงสอนทั้งหลัง ก็รถย่านอยู่ย่านตับไตก็เฮียอยู่ว่ะ
เออมันภูเขา
ว้า ย พอแต่เห็นรถน้ำลายย่อยเบิดเขาว่า
อีหยังลง
เอากินเป็นแซ่บมันไหม
เขาอดซื้อดอกนี่เขากันไปอยู่นี่ เขาคบไปแล้วที่เขาก็ไปนั่งรถ เออสุดท้ายลงกิโลน่ะเบิดได้เฮ้ย
มาเงินมาสิไปซื้อให้นี่
เว้ย
บ่พอบ่พอ
เดี๋ยวเดี๋ยว เจ้าสิไปซื้อพัตเตอร์แล้วเจ้าสิไปซื้อแก้วใส่พัตเตอร์ หืมพัตเตอร์มันใส่อยู่ในแก้วเป๊กในพัตเตอร์น่ะ
มือมือมาบุญกฐินนะเปียว มันก็ถือถ้วยหน่อย เฮ้ยตักไอ้ไอ้เปียวนะไอ้เปียวกินนะหันกลับมาเอา ไว้มัน จุนี่แหละตังจุมันอะ ตักไอ้เปียวเลย หันกลับมาสัตว์ประมาณ
ปากแดงก็คือบ่
ผู้ใด
นี่ ตักแบงไอ้เปียวเลย หันกลับมาเอา
คุยเอาของสุกให้มันมาแม่น่ะมั้ง อืมเอา
มันก็น้ำตาลเนี่ยเขาก็เคี่ยวตัวเนาะ
บ่แซ่บอยู่
แซ่บอยู่
ก็ใส่หน่อยเดียว
มันจะบกขมเลยนี่แหละ
ดีดีเด้
เบิ้งสิกินให้เบิ้งนี่
อืม
กินเบิ่ง
เอาต้มมา
อดใจไม่ไหว
มากินได้ได้หมดนั่นน่ะ
เอา
ต้มต้มต้ม
อืม
กินปอดกัน
มากินตัว
ฮะ คนปอดแหก ของซื้อรถ สู้เห็นดอกกันว่าน่ะสู้กำลังเมาๆอยู่
ถ้าเราบ่เว้ากับบ่มีผู้ใดฮู้เด้ถ้าเฮ็ดอยู่ผู้เดียวเราเด้ เราของเว้าแล้วบ่มีผู้ใดกล้ากิน เอาเนี่ยตอนเนี้ยไปยังนี่
ว้ายภาษา
อืม
มันยังล่ะ
ลมมันพัด
ก็มามืดบ่
อืม
หงายท้องฝ่ามือ เชือกที่ดินเอโลงอยู่ดิ
อืม
อันนี้ก็ได้
อืม
แก้วเฮ็ดน้อยได้เนาะ
แจ่วยังหวานอ่ะ
เจ้าลุกขึ้นแล่นเด้
หืม
เจ้าลุกขึ้นแล่น
อืม
มื้ออื่นก็สิไปแล่นน้ำเด้อ
เออ
มื้อเช้านี่จะไปดูฮะ
อยู่บ่อยู่
เฮ้ยเฮ้ยว่าอยู่ไสบอก
เจ้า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 เอิ้นบักมืดเด้อบักมืดมันนัดข่อยตั้งแต่ปีที่แล้วพุ่นน่ะ
โอ้ย เจ้าบ่ลุกมาจากเรือ
สิบรอบบ่มื้อเช้านี่
ลุกมาลุกมายังบัดลุกมาปลุกตัว
ข่อยได้ยินกูมือเจ้าใจบาด
แล้วหลวงปู่สิบรอบ
ค่อยน่ะคือว่าจะลัดหมาเหรอคอย
หืม
เสียงเจ้าว่ามันอยู่ไม่ได้รักไม่ทางเลยคอยเลยว่าจะลัดเขาก็ยืนนะ เขาเจ้าว่ามาแม่นะ ไปเสื้อเลนออกกำลังกายซิ
อันนี้ถ่ายแล้วเหรอ
ที่แรกกันว่าเป็นหยังเนาะว่า ว่าสิไปแล่นไปบ้าว่าคือบ่ บ็อกเซอร์มาถามหาบ็อกเซอร์มาถามหาหยังของกษัน
เก่งคือซั่น
แต่ว่าสิว่าคือบ่ใส่บ็อกเซอร์แล่นเลยเฮ้ยก็ต้องสิว่า
เฮียเบิดบาย
ก็ตีหน้าขาเจ้าของละ
เหี้ยแล้วมีแต่น้ำพ้นมันแบบเบิด
สงสัย
ว่ากางเกงพัดเพราะมันอ้วนกว่าเก่ามันน้อยบ่แล้วเนาะไม่ให้ลูกใส่บ่แล้วเนาะ
เพราะว่ามันถามหา
เออบีมันใส่แก้ว
ถามหาไอ้เกือบใบเพิ่นนะ เกือบใบตีตะกร้อกันอยู่ไส
อีหลาสื่อมา
อยู่ผู้แล้วสาราพระพุ่นเหรอ
เออบ่อยู่สารภาก็อยู่ไอ้
เออ
ร้านกาแฟ
อยู่อันนั้นกูนึงเห็นอยู่
ใส่เจ๊แล้วก็ทิ่มเลย
บ่ <coughs> มันนั่น <coughs> ใจมันมาใจ
ใจมันไปใส่มันน่ะเขาสอบไปหั่น
เอาไปใส่แล้วถอดมาหันเลย
แต่ใส่แรมอะไรดอก
แต่แรงบ่ได้ต้องเป็น
ขอบมันนี่ขอบมันกระแทกครับ
มัน
เป็นยังมันสิใส่แลนบ่เลย
นั่น
ขอบมันคม
อืม
แซ่บๆหมูดี
ตีนเปิมแดงอะไรอย่างยัง จะออกปูเหรอ โอ้ สดน้ำไม่นวดเลิกเว้ยทั้งกินแต่ตอนน่ะพอดีอยู่
จะโทรหาข่อยจะให้ข่อยมาหาอันผู้เฒ่าไปใต้บาตรติ
หาบ่หักเขาเจ้าไปเนาะ
จักแล้วบ่บอกข่อยเนาะคือ
เอาเลยนำคน
ข่อยก็พูดแล้วซัดไปวัดวัด โทรศัพท์ก็บ่ได้เอาไปกลับขึ้นมาข่อยมาเอาโทรมาหยัง
ไอ้
เฮ็ดเลยว่าหลาย
หากัน ว่ารถ เพิ่นว่าเฮ็ดกับข้าวไปอันนั้น
ใส่บาตร
ใส่บาตรพานุก็ ก็ย่างรอดไปรอดมารถก็คือไปแต่หึงเขาก็ได้ยังอยู่ก็ย่างอยู่เนาะ
ไปหมดแล้วก็ไปนั่งคุยกับภาษาอยู่หมดแล้ว
ดังไป
เขาคั่วเด้อ
โทรศัพท์ก็บ่ได้เอาไปนำเนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เขาคั่วเด้อ
แล้วลูกเราไปใส่บาตรอยู่บ่
ผมไปอยู่
เขาคั่วเด้
บ่ได้ไปแล้ว
บ่ได้ไปแล้วกับข้าวก็มากินอยู่นั่นแล้ว
ใช้ข้าวกล่องเจ้า
หมดแล้ว
ต้มน้ำ
ป้าที่มาข้าวกล่อง
โทรศัพท์บ่ได้เอาไปนำ
เออมันบ่ได้เอาโทรศัพท์ไปนำแบบเบอร์ปกติบ่มีเพิ่นว่าก็เลยโทรเบอร์ปกติให้เขา
ถ้าปูอยากกินถ้าปูอยากกินก็ซื้อข้าวขาหมูมาให้แล้ว
โทรศัพท์ไว้บ้านเอาโทรศัพท์ไอ้เครื่องถ่ายคลิปไอ้เครื่องเดียวมื้อเช้า
ไอ้ยิดเบื้องไหนไหนยิด เขาจะซื้อมากินข้าวเขาจะ
มาไหม เจ้าได้สั่ง
แต่ยินว่าลาบลาบเนื้อ ป้าเสียสละเลย
โอ้ยหม่ำ
เอากินเอานี่ พากันกิน
ซอยมั้ง
มาแมนกันกับกันกับกันกับเจาะมาจากสองพันน่ะล่ะ
ฮะ
เออเจาะมาจากสองพัน แต่ค่อยๆเจาะออกเจาะออกคันเฮ็ดสุเฮ็ดนั่นแล้วอะไรก็สิเจาะซุมือ สลาเฮือนแล้วแล้วก็สิ เหลือแต่เท่านั้นล่ะ
เอาเบิกก่อนจะเครื่องหนึงก่อนบ่ได้บ่
มันแล้วบอกว่าถ้าทำให้ทำเสร็จให้เรียบร้อยแล้วว่า
นั่น
จังไห้
โอ้ก็
บาดนี้ก็คันสุเฮ็ดซ่านี่กันเจาะเมื่อนิดเมื่อหน่อยนี่
ก็สิพลาดถึกจอบไปเรื่อยแล้วเนาะข่อยบัดนี้เนาะ
เออ บัดเทื่อคันแล้วแล้วเหลือทำไมก็ทำนั่นล่ะ
ไปกลับจ้ะ
ไป
อืม
แล้วเด้
อืม
แล้วมันมาแล้วเด้
อืมเจ็บบาดแล้ว
จะไปกินบ่